เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย วัดหัวลำโพง พระรามหลวง ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสุธี พ่อท่านเจ้าอาวาส ได้ให้มีการบรรยายแสดงธรรม วันนี้ตรงกับวัน แรม 14 ค่ำ เดือน 7 เสาร์ที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 หัวข้อธรรมะที่ จะได้นำมา บรรยายในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องความสุข ต่อชีวิตของความเป็นมนุษย์ ทุกคนต้องหลีกหนีไม่พ้น อยู่กับความสุขกับความทุกข์ เพราะฉะนั้นความสุขความหมายก็คือ กลืนกินซึ่งความทุกข์ ความทุกข์ก็คือ สิ่งที่ กลืนกินความสุข เพราะฉะนั้น ทุกคนที่เกิดมาในโลกมนุษย์ ทุกคนหลีกหนีไม่พ้น จะต้องมีอยู่คู่กับชาวโลกก็คือ โลกธรรมทั้งแปด ชีวิตคนเรา มีทั้งความสุข ความทุกข์ ความสมหวังผิดหวัง มีทั้งนินทาสรรเสริญ มีหน้าที่การงาน ก็ ไร้จากหน้าที่การงาน ในชีวิตของความเป็นมนุษย์เนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าเราอยู่ในโลก แต่จะอยู่ในโลกแบบไหน ให้ชีวิตเราเนี่ย มีความทุกข์น้อย สามารถยังอัตภาพคือชีวิตให้มันเป็นไป ให้มีความสุขในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นหลักในทางพุทธศาสนาเนี่ย ชีวิตคนเราจะมีความสุข พุทธศาสนาท่านก็ได้วางหลักเอาไว้ สี่ประการ คืออย่างที่หนึ่ง สุข เกิดขึ้นจากการมีทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทอง ปัจจัยสี่เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐาน ที่มนุษย์ทุกคนจะต้อง สร้างสั่งสมดูแลให้ดี ถ้าปัจจัยขั้นพื้นฐานของเราไม่สมบูรณ์บกพร่อง มันจะไปต่อเติม สิ่งอื่น ลำบาก เพราะฉะนั้นปัจจัยขั้นพื้นฐานก็คือการมีทรัพย์ แสวงหาทรัพย์ จะทำยังไง ในชีวิตเราเนี่ย ทรัพย์ที่เราจะต้องดำเนินชีวิตดูแลชีวิตดูแลครอบครัวเนี่ย ให้มันพอเป็นไปได้ อย่าให้มันบกพร่อง อย่าให้มันขาด อย่างน้อยก็ให้มันเกินเอาไว้ เพราะฉะนั้นคนเราจะแสวงหาทรัพย์มันได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีความ พึงพอใจในสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องในหน้าที่การงาน ศิลปะในการดำเนินชีวิตไม่ว่าแขนงไหน ถ้าเราศึกษาถ้าเราเรียนรู้ ให้เข้าถึงลึกจริงๆแล้ว สามารถดูแลชีวิตเราได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดหน้าที่การงานที่เรากระทำลงไปไปเกี่ยวข้อง ทำต้องมีความสุข เหมือนอาหาร เราจะรับประทานอาหาร เราต้องมีความสุขกับอาหารที่เรารับประทาน ไม่อย่างนั้นนะ คุณภาพชีวิต มันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นต้อง มีความมุ่งมั่นมีความพอใจในหน้าที่การงาน ต้องมีความเพียรพยายามมุ่งมานะ ชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ดลบันดาล ให้ชีวิตเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ได้ คนที่จะกำหนดชะตาชีวิตเรานะไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวเราเท่านั้น พ่อแม่แค่ชี้ทางบอกทาง ว่าทางนี้ควรเดินทางนี้ไม่ควรเดิน บุคคลนี้ควรเข้าใกล้บุคคลนี้ไม่ควรเข้าใกล้ แต่หน้าที่ จะดำเนินชีวิต เป็นหน้าที่ของลูก ทุกสิ่งทุกอย่างความหวังดีปรารถนาดีของพ่อแม่เนี่ย มันก็เป็นแค่ความหวังดีปรารถนาดีของท่าน แต่ความหวังดีปรารถนาดีของท่าน จะส่งจะถ่ายทอดจะสำเร็จสมหวังดังสิ่งที่ท่านปรารถนาต้องการหรือไม่นั้น ไม่ใช่แรงอธิษฐานของพ่อแม่ พ่อแม่แค่จุดเริ่มต้น จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะสุขจะทุกข์ คือลูกต้องลงมือปฏิบัติลงมือกระทำ เหมือนอาหาร พ่อแม่ได้ทำสำเร็จใส่จานวางไว้บนโต๊ะ หน้าที่ของลูกคือตักใส่ปาก กลืนกิน ถึงจะสำเร็จประโยชน์ แต่ถ้าพ่อแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างทำแล้วบอกแล้วสอนแล้ว ถ้าไม่เอาคำสอนของท่านไปประพฤติไปปฏิบัติ คำสอนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ก็ไร้ค่า เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดหน้าที่การงานของเราเนี่ย คนเราจะทำอะไรเนี่ยใจมันต้องสู้ อย่าไปกลัวความยากลำบาก คนเราถ้ากลัวความยากลำบากแล้วมันอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ อย่ากลัวแดดกลัวฝน อย่ากลัวความลำบาก ความลำบากมันสอนเรา ความสุขมันตัวทำลายมนุษย์ เพราะความสุขมันทำให้เราประมาท เหมือนกินอาหารหวาน แต่มันเคลือบด้วยยาพิษ พอยาพิษมันให้ผลเมื่อไหร่ ตรงนั้นจะรู้ผลทันที ว่าความสบาย มันเป็นตัวทำลายอนาคต ตัวทำลายชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการที่ชีวิตเราเนี่ย มีปัญหาน้อย มุมานะมุ่งมั่นอย่ากลัวความยากลำบาก เห็นความยากความลำบากมันของหวาน อยากจะเข้าไปหาอยากจะเข้าไปเรียนรู้ ทำตัวให้เขาเหมือนเพื่อนสนิทคุกคีอยู่กับเขาบ่อยๆเราจะไม่กลัว แต่ถ้าเราเห็นความยากความลำบากแล้วเราถอยหนีวิ่งหนี ไม่เอาไม่สนใจหันหลังให้ ชีวิตความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่มีใคร มีความสุขได้ตลอดเวลา และไม่มีใครทุกข์ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ เราต้องอยู่กับเขาให้ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่การงาน เมื่อลงมือทำแล้ว ต้องมีความเพียรพยายามมุมานะ อย่ากลัว อย่าวิตกกังวล ทำให้สมบูรณ์ทำให้ดีพร้อม ใจมันต้องจดจ่อมุ่งมั่น ใน หน้าที่การงานในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบ ก็คือให้มีสติ ทำอะไรก็ให้มีสติอยู่กับตัวอย่าเผลอเลอ อย่าหลงลืม คนเราถ้ามีสติ มุ่งมั่นจดจ่อในหน้าที่การงานแล้วความผิดพลาดก็จะเกิดก็น้อย แต่ถ้าเผลอเลอเมื่อไหร่ ความผิดพลาดเกิดได้ง่าย เพราะฉะนั้นมีสติคอยควบคุม จิตใจของเราเนี่ย ให้มั่นคงให้แข็งแรงตลอดเวลา อย่าไปกลัวกับสิ่งที่เข้ามากระทบ คนเรามีสติปัญญาสมบูรณ์มีความรู้มีความสามารถ เก่ง แต่บางครั้งขาดความรอบคอบ คนเราเหมือนรถที่มันแรง เครื่องดี คนขับดี ถนนดี เหยียบ150 ถึง 200เนี่ยอย่าลืม ความประมาทเกิดได้ทุกวินาทีชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ขณะที่ชีวิตเรามันมีความสุขมันมีความทุกข์มาเยี่ยมมาหาเนี่ยอย่าประมาท เพราะเราไม่รู้หรอกขณะที่เรามีความสุขความทุกข์มันก็มาด้วย ขณะที่เรามีความสมหวังไอ้ความผิดหวังมันก็แฝงมาด้วย ขณะที่ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีโรค แต่หารู้ไหมว่าโรคมันแฝงอยู่ มันซ่อนอยู่มันรอโอกาสรอเวลา เหมือนงู ที่มันหลุดลอดเข้าไปในบ้าน สักวันหนึ่งเจ้าของบ้านไม่อยู่เผลอไผล มันก็ออกมามันเปรียบเสมือนกับโรคร้าย แต่สิ่งสำคัญที่สุดขอให้เราอย่าประมาทในชีวิต เมื่อทำหน้าที่การงานแล้วก็มุ่งมั่นมุมานะอย่าท้อถอยอย่ากลัวปัญหาอย่ากลัวอุปสรรค เห็นปัญหาเห็นอุปสรรคเป็นเรื่องปกติ มีก็แก้กันไป นี่หน้าที่ของเราการแสวงหาทรัพย์ คือคนเราเมื่อมีทรัพย์แล้วเนี่ยอย่างที่สองก็คือการใช้จ่าย คนขยันแสวงหามุมานะ ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ถามว่าทำไมชีวิตยังลำบากยังยากจน เรียกว่าใช้ทรัพย์ไม่เป็น บางสิ่งบางอย่างหาได้ แต่เอาทรัพย์มาทำลายตัวเอง ชีวิตก็ยังมีปัญหา บางสิ่งบางอย่างคนเราไม่ต้องขยันมาก เพียงแต่ว่าให้รู้จักใช้จ่าย ว่าสิ่งไหนควรใช้สิ่งไหนไม่ควรใช้ สิ่งไหนใช้ไปแล้วมันเกิดคุณหรือเกิดโทษ ทรัพย์เนี่ยมันกลางๆมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะนำเขาไปใช้สิ่งที่เป็นคุณหรือเป็นโทษเหมือนอาหารน่ะ อาหารน่ะถ้ารู้จักกินรู้จักประมาณมันให้คุณ แต่ถ้ากินมากมันก็ให้โทษ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีทั้งคุณและโทษ ยาเนี่ย บำบัดรักษาโรค แต่ถ้ากินผิดกาลผิดเวลาเมื่อไหร่ แทนที่จะบำบัดรักษา มันให้โรคเพิ่ม มากขึ้นคือให้พิษแก่ร่างกาย ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายทรัพย์สิ่งสำคัญที่สุด ในทางพุทธศาสนาท่านก็ได้วางเอาไว้ คืออย่างที่หนึ่งใช้หนี้เก่า ใช้หนี้เก่านี่คือ ดูแล บุพการีก็คือพ่อแม่ ท่านได้ดูแลได้เลี้ยงเรามาจนเติบโตนะมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้มีลมหายใจนะ ได้ยืนอยู่บนโลกใบนี้ คือท่านอยู่เบื้องหลัง หน้าที่ของเราก็คือ ดูแลท่าน สิ่งไหนที่ขาด ก็ไปช่วยเติมให้มันเต็ม นี่คืออย่างที่หนึ่งคือใช้หนี้เก่าดูแลบุพการี ที่ท่านดูแลให้ชีวิตให้ความเป็นอยู่ในโลกใบนี้แก่เราอย่างที่สองให้เขาคู่ ก็คือดูแล ลูก การศึกษา ให้ได้รับการเรียนรู้ เป็นการลงทุนกับเขา เพราะอย่าลืมว่าชีวิตคนเราเนี่ย ทุกวันคืน ที่ล่วงผ่านไปนะ ชีวิตเรามันก็น้อยลงทุกวันทุกวันเหมือนน้ำในหนองน้ำที่มันในฤดูร้อน ถูกแดดแผดเผาเกิด หายไป แต่ละวันแต่ละวันรอวันที่จะ สะ ที่จะไม่มีน้ำชีวิตคนเราก็เหมือนกัน วันคืนผ่านไปผ่านไปชีวิตเราก็เหลือน้อยลงทุกวันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ดูแลให้การศึกษาเขาเพราะชีวิตเราก็ต้องให้เขาดูแลในวัยที่จะต้องการเขาดูแล อย่างที่สาม ทิ้งลงเหว ก็คือปากท้องเราเนี่ย กินตั้งแต่ลมหายใจแรกจนถึงลมหายใจสุดท้ายถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ก็ถึงว่าเหมือนการทิ้งลงเหว แต่การทิ้งลงเหวเนี่ยจะทำยังไงให้ดี สิ่งที่เราใส่เข้าไปให้มันเกิดคุณอย่าให้มันเกิดโทษ อย่างที่สี่ก็คือฝังเอาไว้ ฝังในที่นี้ก็คือ ทำความดี ชีวิตคนเรา ตราบใดที่เรายังไม่มีกิเลสอยู่ยังเวียนว่ายในสังสารวัฏ ต้องเกิดต่อไป เกิดต่อไปเนี่ยบุญกุศลความดีเนี่ย มันจะเป็นเสบียง เพราะอย่าลืมว่าตอนเรามาเรามาคนเดียว ที่มาเป็นครอบครัวมีลูกมีหลานก็เพราะเหตุปัจจัยเกี่ยวข้องถึงมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นสามีภรรยา แต่สรุปสุดท้ายแล้วชีวิตคนเราไปคนเดียว ไม่มีใครไปกับเราแน่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือสั่งสม ความดีเอาไว้ ตราบใดที่เรายังจะต้องเกิดต่อไปเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวดูแลคุ้มครองรักษาในต่อไป นี่คือการใช้จ่ายทรัพย์ อย่างที่สามชีวิตคนเราจะมีความสุขได้ ต้องไม่มีหนี้ ชีวิตคนเราเนี่ย หนี้ในทางวัตถุ มันก็พอที่จะใช้จ่ายใช้คืนได้นะ แต่ดีที่สุดก็คือ ใช้เท่าที่จำเป็น มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่าที่มีคือไม่มีก็ไม่ต้องใช้ แต่หนี้ที่ ปลดปล่อยเท่าไหร่ อย่าว่าแต่ภพนี้เลยแม้กระทั่งภพหน้ามันก็ยังใช้หนี้ไม่หมดก็คือหนี้บุญคุณ หนี้บุญคุณ ใครที่อยู่เบื้องหลังความเป็นอยู่ของชีวิตเรา เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ ใครให้ที่อยู่อาศัยใครให้ความรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือทดแทนบุญคุณ เขาบอกลูกเนี่ยจะดูแลว่าลูกจะเป็นคนดีมากหรือคนดีน้อยดูความกตัญญูของเขา เขาสำนึกมากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาสำนึกได้ เขาก็สามารถตอบแทนได้ลูก3 คน 5 คน ก็ไม่ใช่ว่าลูกทุกคนจะกตัญญูตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ มันอยู่ที่ว่า จิตวิญญาณของเขาเนี่ยเขามีคุณธรรมมากหรือคุณธรรมน้อย ถ้ามีคุณธรรมมากเนี่ยพ่อแม่ไม่ต้องบอกต้องสอนถึงเวลาเขารู้ว่าควรจะทำอย่างไร แต่ถ้าเขาความดีความ คุณธรรมในจิตใจของเขามีน้อย ก็แค่รู้ แต่ไม่สามารถตอบแทนได้ รู้อย่างเดียวไม่เกิดประโยชน์ ต้องตอบแทนกระทำให้ปรากฏเหมือนอาหาร รู้ว่าอาหารมีประโยชน์แต่แค่นั่งมองดูไม่เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิต อาหารจะมีประโยชน์กับชีวิตก็ต่อเมื่อเราตักเข้าปาก กลืนกินกระเพาะทำงานนั่นแหละถึงจะได้ประโยชน์จากอาหาร คำสอนของพ่อแม่ก็เหมือนกัน ทุกคนรู้พ่อแม่มีบุญคุณ พี่ป้าน้าอามีบุญคุณ แต่ก็ไม่ใช่ว่าลูกทุกคน จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้ที่มีบุญคุณได้ มันอยู่ที่เขา จิตวิญญาณของเขาคุณธรรมความดีข้างในของเขามันมีมากหรือน้อย ถ้ามีน้อยก็แค่รับรู้รับทราบ ไม่ปรากฏ แต่ถ้ามีมากไม่ต้องบอกต้องสอนเขารู้เองว่าควรจะทำอย่างไรจัดการกับชีวิตอย่างไรกับผู้มีพระคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุด ชีวิตคนเราเนี่ย จะสุขกายสุขใจได้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ต้องอย่าเป็นหนี้ ใช้เท่าที่มี ยินดีในสิ่งที่ตัวเองได้ ได้สิ่งไหนก็ยินดีเท่าที่มีสติปัญญาของเรามีแค่นี้เพียรพยายามมุมานะมีแค่นี้ก็ยินดี ได้สิ่งไหนก็ยินดีในสิ่งที่เราได้ ตามสติตามกำลังตามความสามารถของเรา แล้วอย่างสุดท้ายชีวิตคนเราจะมีความสุขได้ หน้าที่การงาน อย่าให้มันเกิดโทษ ทุกคนมีหน้าที่การงานสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ชีวิตคนเราต้องมีงาน แต่งานของเราเนี่ยในทางพุทธศาสนาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเลี้ยงชีวิตได้ แต่งานที่กระทำลงไป หลังจากทำไปแล้วต้องให้คุณเท่านั้นอย่าให้มันเกิดโทษ เพราะฉะนั้นงานมันต้องมีสุจริต คือกระทำแล้ว อย่าเบียดเบียนตนเองอย่าเบียดเบียนคนอื่น สิ่งไหนที่สามารถกระทำลงไปแล้วดูแลตนเองดูแลครอบครัว ทำไปแล้วให้ผลคือความสุขความสมหวังความสำเร็จของชีวิตนั่นก็เรียกว่างานไม่มีโทษ แต่งานไหนที่กระทำลงไปแล้วมันให้คุณ หรือให้โทษ สิ่งไหนให้คุณก็ทำสิ่งไหนให้โทษแล้วก็เว้น มันเปรียบเสมือนคนฉลาดที่มีตาดีนะ ทางไหนมันเดินแล้วสะดวกสบายไม่ขรุขระ ไม่มีหลุมมีบ่อมันถึงเป้าหมายได้ง่ายก็เดินทางนั้น ทางไหนมันขรุขระมันมีหลุมมีบ่อมันมีปัญหามีอุปสรรคก็ละเว้นทางนั้นเขาเรียกคนฉลาด เพราะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเราเนี่ย ถึงเวลามีปัญหาจริงๆไม่มีใครช่วยเหลือใครได้ แม้กระทั่งพ่อแม่ที่รักเราหวังดีปรารถนาดีกับเราเนี่ย แต่ถ้าทำผิด ต้องรับผิดชอบเอง พ่อแม่ก็แค่ หวังดีปรารถนาดีอยู่เบื้องหลัง กรรมมันให้ผลตรงไปตรงมา เหมือนไฟ คุณสมบัติของไฟคือให้ความร้อน ถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เข้าไปเกี่ยวข้องกับไฟ พ่อแม่จะอนุญาตให้จับไฟไฟ ก็ทำให้มือพอง ไฟไม่ได้สนใจว่าเด็กคนนี้จะกี่เดือนกี่ขวบ เพราะคุณสมบัติของเขาคือให้ความร้อน หน้าที่ของเราจะเกี่ยวข้อง ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำของเราเนี่ย สรุปสุดท้ายในชีวิตคนเราเนี่ยพุทธเจ้าบอกต้องพึ่งตัวเอง พ่อแม่ก็แค่เป็นเพื่อนเป็นผู้บอกชี้ทางบอกทางเดินแนะนำทางเดิน ว่าทางไหนควรเดินทางไหนไม่ควรเดินคนไหนควรอยู่ใกล้คนไหนไม่ควรอยู่ใกล้ คนไหนอยู่แล้วมันมีความสุขหรือมีความทุกข์นี่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ แต่หน้าที่ของลูกก็คือต้องนำเอาคำสอนของท่าน มาประพฤติมาปฏิบัติทุกสิ่งที่เรากระทำลงไปนะ ไม่ใช่เราคนเดียวเราพาพ่อแม่ไปด้วย พาตระกูล วง ของเราไปด้วยถ้าทำดีก็ดีทั้งตระกูล ถ้าไม่ดีก็เสียทั้งตระกูลเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ย ทุกสิ่งที่กระทำลงไปที่จะมาทำมาหากินเลี้ยงชีวิตนะอย่าให้มันเกิดโทษ เพราะฉะนั้น ความสุขในทางพระพุทธศาสนาเมื่อสรุปแล้ว ก็คือมีอยู่สองอย่างคือข้างนอกกับข้างใน ข้างนอกก็คือร่างกายเนี่ย ให้เขาแข็งแรงอย่าให้เขาเจ็บป่วย ดูแลเต็มที่แต่เมื่อเต็มที่แล้วถึงเวลาก็ให้อาหารเขาถึงเวลาเขาเจ็บป่วยก็บำบัดรักษาเขา ถึงเวลาก็ให้เขานอนถึงเวลาก็ชำระสะสางเขาให้เขา มีความสบาย นี่ก็คือข้างนอก แต่ชีวิตคนเราไม่อยู่ข้างนอกอย่างเดียวอยู่ข้างในก็คือใจเนี่ย คนเราถ้าใจมันมีความสุขแล้วเนี่ย ข้างนอกถึงจะมีความทุกข์บ้างมันพออยู่ได้ แต่ถ้าใจมันมีความทุกข์ ถึงข้างนอกจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม แต่ใจมันยังวิตกกังวล ยังห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ มันกินไม่ได้นอนไม่หลับนอนในห้องแอร์ก็นอนไม่หลับ แต่ถ้าใจมันมีความสุขแล้วจะอยู่ใน เพิงสังกะสี จะอยู่ในหลังคาที่ กันแดดได้บ้างกันฝนได้บ้างฝนตก ก็หยด แดดขึ้นก็ส่องแต่ถ้าใจเขามีความสุขแล้วเขาอยู่ได้ เขาไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นสรุปและคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ย ให้ดูแลกายดูแลใจให้ดี กายก็ดูแลอย่าให้เขาเจ็บป่วยใจก็ดูแลให้เขาเนี่ยอย่าป่วยอย่าวิตกกังวล ทำวันนี้ให้ดีเมื่อวานมันผ่านไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้พรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึงทำอะไรไม่ได้ วันนี้เรามีหน้าที่อะไร บริหารจัดการให้ดี หน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ก็ดูแลคนภายในครอบครัวให้เขามีความสุข สิ่งไหนที่เป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบทำให้สมบูรณ์ ชีวิตคนเราอย่าไปสนใจว่าคนอื่นเขาจะดีมากดีน้อยสิ่งสำคัญสุดเราเป็นคนดีหรือยัง ถ้าเราไม่สนใจแต่เรื่องชาวบ้านไม่ได้สนใจบ้านตัวเอง ชีวิตมันก็ยังมีความทุกข์ เรียกว่าเปิดประตูหน้าต่างให้ฝุ่นละอองมันเข้าบ้าน ใจคนเราก็เหมือนกันรับแต่อารมณ์ภายนอก สิ่งไหนไม่ดีอย่าไปรับ ให้มันอยู่แค่ประตูหน้าต่างอย่าให้มันเล็ดลอดเข้ามาภายใน บ้านเรือนของเราอยู่ในใจของเรา รับรู้รับทราบแล้วปล่อยวาง แต่หน้าที่ของเรา ทำให้สมบูรณ์ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ฟังธรรมในวันนี้ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร